สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีก ครั้งนะคะกับเรื่องมะนาวนะคะงวดที่แล้วเราห่อกระดาษนะคะ แต่งวดนี้เราจะมาห่อแบบใช้ กระดาษแบบนี้นะคะ เป็นแรปตัวนี้นะคะ เป็นแรปตัวนี้อะค่ะ มาห่อมะนาวกัน เพราะว่าอันที่งวดที่แล้วที่ห่อกระดาษไปเนี่ยเราหมดแล้วเหลือลูกสุดท้าย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ที่เราห่อกระดาษงวดที่แล้วน่ะ ก็เป็นเดือนแล้วนะคะว่ามันมีผลเป็นยังไงนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะควันยังอยู่เลยค่ะนี่เห็นไหมคะเก็บได้เป็นเดือนจริงๆเห็นไหมคะ ควันยังอยู่เลยนะคะควันยังอยู่ยังไม่หลุดเลยนะคะแต่ไอ้เหลืองนี่มันเหลืองอยู่แล้วเห็นไหมคะเนี่ย มันเก็บได้นานจริงๆนะคะแต่พอดีหมดเหลือลูกสุดท้ายแล้วนะคะก็เลยไปซื้อมาใหม่เพราะฉะนั้นซื้อมาใหม่เราก็ต้องห่อนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมะนาวมันเก็บไว้นานแล้วมันจะแบบเปลือกมันจะเหี่ยวไปซะก่อนนะคะแล้วมันจะกินไม่อร่อยนะคะเดี๋ยวเราก็จะ เริ่มห่อกันเลยนะคะ เห็นกันไหมคะเห็นไหมมะนาว นะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ให้ดูเห็นกันไหมเนี่ย นะฮะ นี่ฮะ เอาลูกมะนาว นี่นะคะ คลี่ตรงนี้ออกมาแล้วกดแน่นๆนะคะ พันเข้าไปค่ะ พันไปให้แน่นๆเลย เนี่ยดึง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 ให้แน่นๆเลยอย่างนี้เลยนะคะ ปึ๊บ ดึงหมุนไปให้สุด ให้แน่นๆเลย เพื่อว่าลมมันจะไม่ได้เข้าไปในผิวมะนาวนะคะ ก็จะเก็บได้นานทีเดียวนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ แบบนี้ ลูกที่สองนะคะ เช่นกันค่ะเนี่ยอันนี้ยังมีขั้วสดๆอยู่เลยนะคะมะนาวมาสดๆเลยเห็นไหมคะ แล้วเราก็เริ่มนะคะจับจากชายนี้ขึ้นมานะคะ กดแน่นๆไปที่ลูกมะนาวค่ะเห็นไหมคะ กดไปแน่นๆเลยค่ะแน่น นะคะเห็นไหมคะ กดไปอย่างเงี้ย ดึงให้แน่นๆเลย พันไปรอบๆเลยค่ะ อันนี้เป็นการเก็บมะนาวอีกแบบหนึ่งนะคะด้วยการใช้เล็บ พัน เก็บเข้าไปนะคะ แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ สองลูก ชอบหน้าลุคนี้ไหมคะ ใครสนใจให้แต่งได้นะคะ <laughs> หน้ารูป ญี่ปุ่นค่ะ ชอบไหมคะ อันนี้สดๆนะคะอันไหนคะเห็นไหมคะ ลูกที่3ดึงตึงๆอย่างนี้เลยนะคะเห็นไหมคะดึงตึงๆเลยนะคะ วันนี้ธัณย์จิราใส่หน้ากากค่ะหน้ากากญี่ปุ่นนะคะเห็นทรงผมไหมคะ ตะเกียบรอบหัวเลยค่ะ ญี่ปุ่นต้องมีตะเกียบ หาอะไรไม่ได้เราไม่อยากจะลงทุนเราก็หยิบอะไรก็หยิบตะเกียบที่จะทิ้งแล้วนะคะเป็นไม้ที่เวลาเขาส่งหมูกระทะมาเราก็เอามาเสียบๆนะคะดึงไปเรื่อยๆเห็นไหมดึงไปตึงๆอย่างนี้เลยค่ะ อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะมันสองชั้นกันไปแล้วเนี่ยฮะดึงไปให้แน่นๆเลยค่ะ ให้มันติดเรียบไปกับ ผิวมะนาวเลยนะคะ อย่าแอบยิ้มนะคะกับหน้าคนทำมะนาววันนี้ แบบนี้นะคะสวยนะเขาสวยนะจริงๆด้วย สวยเลิศ เลิศแบบคนไม่มอง เช่นเดิมนะคะนี่ค่ะ เอามือกดไว้ด้านหนึ่งแล้วก็ดึงนะคะนี่เห็นไหม ตืด ง่ายๆเลยนะคะ หมุนเข้ามานะคะ อย่างนี้เลยตืด เนี่ย ได้ละ3ลูก อันนี้เพิ่งซื้อมาเมื่อเช้านี้นะคะ พอดีวันนี้ลูกค้าก็เยอะเหมือนกันเพิ่งจะว่าง ตืดนะฮะ เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ถนัดส่งแล้วก็เอาวางไว้กับพื้นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ วางพื้นอย่างนี้แล้วก็เอามะนาวทับไปแล้วก็เอามือ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะประกบดึงขึ้นมานะกดไว้อย่างนี้แล้วก็ดึงขึ้นดึงให้มันตึงๆอย่างนี้ค่ะ นะคะ เพราะเวลาแรปนี่ยิ่งดึงยิ่งมันยิ่งตึงมันยิ่งแน่นมันจะติดกับผิวมะนาวเลย รับรองลมไม่เข้าแน่นอนค่ะ นะคะ ดึงไปเลยค่ะดึงแน่นๆ
อันนี้ก็น่าจะง่ายกว่ากระดาษเนาะเพราะว่ามัน ง่ายๆอ่ะเพราะว่าในครัว ของแต่ละคนก็อาจจะมีอยู่อ่ะก็หมุนๆปิดๆแน่นๆก็มาตัดอันนี้กันไปแล้วก็หาง่ายด้วยกระดาษเดี๋ยวบางทีเดี๋ยวนี้หายากเนาะ มีส่วนมากก็จะมีอย่างหนังสือพิมพ์ก็มันก็จะมีแบบว่าตัวหนังสือแต่ตัวหนังสือถ้าเราห่อไปนะคะบางทีผิวมะนาวอ่ะ มันไอ้พวกหมึกพวกอะไรมันจะเข้าไปในผิวมะนาวแล้วเวลามันกินมันก็อาจจะมี มันก็อาจจะไม่ดีอ่ะเนาะมันไม่ดีแล้วมันก็จะหากระดาษยากนิดนึงเราไม่ต้องไปหาพวก กระดาษ A2 A3 A4 อะไรของเขานั่นแหละมาห่อนะคะเราก็ใช้แบบนี้เลยอีกวิธีหนึ่งนะคะ เพราะมะนาวเนี่ยหน้าร้อนอาจจะแพงมากเลยนะคะ ถ้าหน้าร้อนเราก็ซื้อไว้เยอะเราก็เก็บไปเลยเก็บได้เป็นปีเหมือนกัน นะคะทำดีๆทำแน่นๆเข้าไว้นะ อันนี้ถือดีกว่าเพราะว่าเนื้อที่มันไม่พอ เราก็ถือแล้วก็ดึงแน่นๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะยากไหมคะ อย่าจ้องแต่หน้า คนทำนะคะ เดี๋ยวไปนอนฝันถึงค่ะ ง่ายๆเลยง่ายไหมคะง่าย
มาก เพราะว่าที่แล้วที่ห่อกระดาษก็หมดแล้วลูกสุดท้ายเอามาให้ดูเนี่ยเห็นไหมคะควันยังอยู่ควันยังไม่หลุดเลย ไม่หลุดจริงๆเก็บได้ดี เพราะว่ากินกาแฟดำใส่มะนาวค่ะไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ กินแล้วสุขภาพดีมากไม่ปวดหัว นะนี่ มีใครกินกาแฟดำใส่มะนาวบ้างเอ่ย ทักทายกันมาได้นะคะแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าแบบแบบเป็นแบบอะไรที่แบบ สามารถเอาไปทำเองได้ก็เป็นกำลังใจให้ธัณย์จิราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ธัณย์จิราด้วยนะคะ อันนี้ธัณย์จิรานะคะพอดีวันนี้ใส่หน้ากากมาค่ะ อย่าตกใจนะคะ หน้ากากนี่หายากนะคะ นะ ง่ายง่ายมากแล้วเดี๋ยวนี้เล็บเขาก็มีที่กรีดนะคะ เดี๋ยว แต่วันนี้มะนาวรู้สึกจะแพงขึ้นกว่าเดิมนิดนึงเพราะว่าสงสัยน้ำท่วม มะนาว ไปตลาดสะพานสองมาจะแพงขึ้นกว่าเดิมทุกทีเนี่ยถุงเบ้อเร่อเลย20 บาทเลยหลังเลยหลังแล้วก็เดินรอบแล้วรอบอีกจะรอช่วงเขาลด8:30ก็แล้ว9 โมงก็แล้วไม่ลดอย่างมากก็นิดหน่อยก็แสดงว่าสงสัยน้ำท่วมมันก็เลยแพง นะคะแต่หน้าร้อนแพงมากขอบอกหน้าร้อนนะคะลูกเท่าไหร่รู้ไหมคะ5 บาท6 บาท7 บาท8 บาท9 บาท10 บาทถึง11 บาทเลยทีเดียว พอหน้าร้อนก็เลยจะกิน ใส่ชาต้องใส่สงสัยต้องใส่ไอเนี้ย ใส่ชาดำอ่ะ สงสัยต้องใส่แก้วแล้วสิประหยัดประหยัดมันแพงมากจริงๆเนาะหน้าร้อนอ่ะมันหายากไง มิฉะนั้นเราก็ทำวิธีนี้เลยถ้าเรารู้ว่าใกล้จะถึงหน้าร้อนแล้วหรือว่าใกล้ที่มันจะแพงเราซื้อไว้เยอะๆแล้วห่อไว้เยอะๆห่อแน่นๆมีอีกหลายวิธีเลย มีวิธีนึงก็คือคั้นน้ำคั้นน้ำมันเป็นน้ำมะนาวแล้วก็ใส่ไอ้บล็อกที่น้ำแข็งอ่ะใส่แล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้พอใส่ช่องฟิตไว้แล้วพอมันเป็นก้อนอ่ะแล้วก็ออกมาแคะเหมือนน้ำแข็งงั้นอ่ะแล้วเราก็ ใส่ถุงซีลเนี่ยใส่ถุงซิปอ่ะ ซีลไว้แล้วก็ไปใส่ในช่องฟิตเวลาเราจะกินเราก็เอามาทีละก้อนทีละก้อนก็ง่ายเหมือนกันอันนี้ง่ายสำหรับคนที่แบบว่าไปทำงานตอนเช้าเนาะมัวไปยืนบีบยืนอะไรมันก็เสียเวลาหรือคนที่แบบมีลูกต้องดูแล ทั้งแฟนทั้งลูกเงี้ยก็ใช้แบบนั้นเลยค่ะบีบใส่ไอ้นี่ไว้ คั้นน้ำอ่ะคั้นน้ำใส่ตัวที่บล็อกน้ำแข็งอ่ะ
ไว้ หรือไม่ก็ใส่ถุงเล็กๆ แต่ถ้าใส่บล็อกน้ำแข็งมันจะง่าย พอมันแข็งปุ๊บเราก็โบกมันออกมาโบกมาแล้วเราก็ไปใส่ถุงซิปแล้วเราก็ไปทำให้มันร่วนๆแล้วเราก็ไปใส่ช่องฟิตต่อ เวลาเราจะกินเราก็เอาออกมาก้อนหนึ่งกินง่ายสบายเลยนะคะ เดี๋ยววันไหนจะมาทำให้ดูนะคะ แต่วันนี้เอาวิธีนี้ก่อนค่ะ เอาวิธีนี้ให้รอดก่อนค่ะ อย่ามัวจะดูหน้าคนทำมะนาวนะคะ วันนี้ใส่หน้ากากค่ะ สวยไหมคะ คอมเมนต์ด้วยนะคะ กดไลค์ด้วยนะคะ กดแชร์ด้วยค่ะ สับตะไคร้ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจเยอะๆเลยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวจะมีคลิปเรื่อยๆมาให้ดูกัน อ้อเดี๋ยวต่อไปจะมีอันนี้นะคะ ต้นไม้ เพราะว่าต้นไม้สำหรับสุขภาพนะคะ อันนี้เอาอันนี้ นะคะดึงแน่นๆ เย่เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แป๊บเดียวทำไปคุยไปเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ จะเป็นในแนวนี้นะคะ ถ้าจะห่อแบบนี้ก็ไม่ยากเลย ก็เตรียมตัวนี้แรป นะคะ แล้วก็ หนังสติ๊ก แล้วก็ถุงนี้1ใบ เห็นไหมคะถุงนี้เหมือนเดิม แต่ถุงนี้ถ้าเกิดว่าใครจะไว้เป็นปีเนี่ยต้องไล่ลมออกให้หมดเลยนะคะ โดยวิธีการที่เอามะนาวใส่แล้วก็เอาไปแช่น้ำอุ่นเพื่อไล่ลมหรือไม่ก็เอาไดร์เป่าให้มันลมให้มันซีลหน่อยมันซีลหน่อยหรือไม่ก็หาถุงซีลเลย นะคะ มันจะเก็บได้นานมากมันก็เก็บเข้าไปแต่อันนี้ก็ไม่กี่ลูกก็น่าจะกินกี่วันละ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14กินแค่2อาทิตย์เผลอไม่ถึง2อาทิตย์เองค่ะ ก็ต้องไปหาซื้อใหม่ ก็เลยไม่ต้องมาแบบว่าก็เลยใส่ถุงนี้แล้วผูกแน่นๆเลยไม่ต้องไปไล่ลมอะไรแล้วเพราะว่า มันก็จะสดทำอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเก็บได้เป็นปีนะทำแบบเนี้ยจริงๆเก็บทำดีๆทำแบบ ไอ้นี่ดีๆนะหาถุงซิปเห็นไหมนะแล้วก็ไล่ลมออกค่ะ นะ ไล่ลมจะให้มีลมนะแล้วก็ เห็นไหมคะ แล้วก็ผูกเอาหนังยางผูกไว้ ไม่ยากเลย เสร็จแล้วเห็นไหมคะมะนาวห่อด้วยแรปนะคะนี่เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะงวดที่แล้วห่อกระดาษนะคะแต่ตอนห่อกระดาษก็ให้ดูแล้วนะคะว่าผลเป็นยังไงเพราะว่าควันที่มันติดอยู่ไม่หลุดเลยยังอยู่เลยเหมือนเดิมเหมือนสภาพเดิมเลยนะคะขนาดเดือนหนึ่งยังได้ขนาดนี้เลยนะคะถ้าเก็บดีๆได้เป็นปีเลยนะคะเห็นไหมคะเป็นแบบนี้นะคะ ทำง่ายๆเนาะค่ะ ทุกคนเอาไปทำนะคะ แต่ถ้าชอบในการที่ว่าจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอย่างนี้ก็ กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็ Subscribe ให้ธัณย์จิราด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจมาทำให้ดูบ่อยๆค่ะหลายๆเรื่องเลยค่ะไม่เฉพาะเจาะจงจะไปเรื่อยๆเลยนะคะโอเคค่ะอย่างนั้นไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะใครที่สนใจหน้าแบบนี้ก็ติดต่อมาได้นะคะเดี๋ยวแต่งให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เลิฟเลิฟ